Sponsor by จี ที Game Store.
โอเคเอานะครับ สวัสดีผมกาวโพผม newzkung กับเกม Five Nights at Freddy's สาม ใน part ที่ ห้า นะครับ ภาค ห้า แล้ว คืนที่ ห้า แล้วพี่เพื่อนใช้ภาค ห้า คืนที่ ห้า นะครับ จะเป็นยังไงก็ลุยเลยแล้วกันนะครับ มาใน ห้า เริ่มในบัดนี้ trick เดิมนะครับล่อมันด้วยเสียงตอนที่เราเห็นตัวมันนะ โอเคเดี๋ยวฟังซิว่ามันพูดอะไรในคืนที่ ห้า นะครับ มาหาตัวกันนะ
Hello, hello.
สวัสดี
Um, this is just a reminder of company policy concerning the safe room.
อุ้ยโอเคเสียง
The safe room is reserved for equipment and or other property not being currently used and as a backup safety location for employees only.
What the
This is not a break room and should not be considered a place for employees to hide and or congregate. And under no circumstance should a customer ever be taken into this room and out of the main show area. Management has also been made aware that the Spring Bonnie animatronic has been noticeably moved.
บอนนี่
Would like to remind employees that this costume is not safe to wear under any circumstances. Thank you, and remember to smile. You are the face of Freddy Fazbear's Pizza.
วอมันพูดถึงบอนนี่ด้วยวะก็จะหมายถึงตัวกระต่ายมีปัญหานะครับอุ้ยเฮ้ยใช่ปะเฮ้ยใช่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 แน่แน่ใช่ใช่เจอแล้วพี่ทองแป๊บหนึ่งนะพี่ทองขอซ่อมระบบก่อนนะอย่าเพิ่งไปไหนนะโอเคเห็นอยู่แล้วนะครับเราต้องดักรอพี่ทองโดยการกด audio ไปเรื่อยๆเหมือนกับ part ที่แล้วนะไปไหนแล้วนะโอเคเมื่อกี้เจอเมื่อกี้เจอแมนเกิลด้วยพี่ทองจะเปลี่ยนห้องไหมเนี่ยน่าจะเปลี่ยนแล้วแหละเอ็ง error คู่อย่างงี้ไม่น่ารอดเละครับเละแน่นอนโอเคอย่าเพิ่งขอหายใจแรงๆอย่าเพิ่งโอเคยังอยู่โอเคอยู่ห้องห้านะครับอยู่ห้องห้าเมื่อกี้เรียกมันแล้วไม่ใช่เหรอไปไหนเสร็จเราเรียกเร็วไปนะใช่เราเรียกเร็วไปเราเรียกตอนที่มันอยู่ในห้องมันเลยคงรู้ว่ารู้สึกรู้สึกผมรู้สึกว่าถ้าเกิดเราเรียกเนี่ยเราส่งเสียงในห้องอ่ะมันจะมันจะรู้ว่าไม่ใช่เราอ่ะมันเลยหนีไปห้องอื่นนะผมว่างั้นนะโอเค
Hello.
ดักห้องนี้ก่อนนะผมก็ดักประตูได้ไหมดักตรงนี้แล้วโอเคเพราะฉะนั้นมันจะปีนตรงนี้มันไม่ได้แต่จะปีนตรงนี้ได้เสียวนี่วะมาช่องช่องน่ากลัวจังสวัสดีมองเขาทำไมเหรอวิดีโอ error ด้วยไม่เป็นไร error ก็ไม่เป็นไรเอ้าเฮ้ยหายเฉยหายตัวได้คืออะไรอย่างกันสิคือถ้าเกิดหายธรรมดายังโอเคอยู่แต่แป๊บไปเลยปกติจะมีก้มด้วยไม่ใช่เหรอแล้วรอบนี้ไม่มีก้มวะมันใช่เลยน่ากลัวเกินไปนะบางทีอ่ะอ่ะเราจะให้โอกาสเธอเราเชื่อว่าเธออยู่อยู่แคมป์นี้ได้ละสวัสดีจะเอาอะไรกูก็เอาเถอะนี่สวัสดีเจอแล้ว โอ้โหฟ็อกซี่เหรอ เฮ้ย เอ้าเฮ้ยตัวอะไรวะตัวอะไรวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตัวอะไรวะ แล้วผมกด reboot ออกได้นี่ตัวอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ตัวอะไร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  นี่มันตัวอะไรอะ มึงดักรองี้แล้วมึงยืนรอไม่ดักไม่หลอกไม่หลอกกูเล่า มึงหลอกกูช้านะ มึงหลอกช้านะ เอาสิหายไปดิหายดิ เอาไม่หาย อยู่กล้องนั้นมันประมาณนี้ได้ไงวะ ทำไม ผมจะร้อนมันหายไปก่อนผมก็กด audio แล้วผมค่อยไป reset ventilation ไงเป็นเป็น trick ที่ผมคิดว่าน่าจะทำได้อะไรอย่างนี้แล้วเมื่อกี้คือเจอเราคงเจอ combo ไอ้เด็กดอกมาก่อนแล้วแล้ว ไอ้ combo ของพี่จอกก็เลยไม่ทำงานนะครับมันเลยยืนสงบนิ่งรอให้เราเก็บพิจารหามันก่อนอะไรอย่างนี้ด้วย มีงี้ด้วยเหรอ โหดร้ายทำไมโหดร้ายอย่างนี้นะเคลียร์ปิดทางนี้ก่อนนะครับ ทางนี้น่าจะเป็นทางหลักที่มันจะโผล่เข้ามาได้ น่าจะนะ ทางอื่นก็ช่างหัวมันเถอะ เราต้องตามหามันให้เจอก่อนอะในเวลาอันสั้นมากๆส่วนหนึ่งใช้ดวงนะครับดวงล้วนๆเลย เอ้ยเสียก็เสียบ่อยนะหลังๆนี่เสียบ่อยมาก มากๆพังง่ายมากกด สามสี่ ทีพังแล้ว คือมันใช่เหรอ โอเคหาดูพี่ทอง จะอยู่ไหนได้ ต้องดูแบบบางทีต้องดูแบบไวๆนะถ้าเกิดเราเจอไอ้ตัวพวกนั้นนานๆเข้ามันก็เหมือนที่เห็นนะครับโดน mangle ช็อต audio เสีย โดนพี่ <laughs> เอ่อบอลลูนบอยจัดการกรีดร้องใส่อะไรอย่างนี้คือโดนอยู่ดีอ่ะนี่ก็โดนอยู่แล้วล่ะ double double error เยี่ยมเยี่ยมมาก ระบบเจ๊งง่ายมากครับคืนนี้ห้า สู้ต่อไปสู้ต่อไป พี่หมีอีกแล้วไม่ใส่ใจเว้ยโอเคเจอพี่ทองแล้วครับ ไปไหนครับกลับมาครับ เยี่ยมอย่างนั้นแหละ step ที่ผมคิดไว้เป๊ะอย่างรุนแรง ผมก็จะสับกล้องขึ้นลงนี้เพื่อไม่ให้ฟ็อกซี่โผล่หน้ามานะครับ โอเคตามนั้น โอเค ยังอยู่ที่เดิมก็สับกล้องไปมาถ้าเกิดอยู่อย่างเงี้ยผมสบาย แต่ถ้าเกิดมี audio เสียคาเมล่าเสียอะไรก็ชิปหายแค่นั้นแหละ รวมถึง ventilation นั่นโอเค ไปไหนกลับมาให้เห็นหน้าก่อนให้พอใจโอเคพอใจแล้วกลับมาเคลียร์ audio ครับ <laughs> แล้วรีบๆเคลียร์เสร็จกลับไปดูกล้องใหม่กด audio <laughs> นะถ้าไม่รีบมันจะหนีไป มันจะสงสัยว่าเสียงอะไรวะ เสียงพี่มีเหรอไปไหนอย่าไปไหนไกลๆสิกลับมาก่อน ไม่ปรับมาแล้วเว้ยเฮ้ยเยี่ยวไม่ทัน สับกล้องไม่ทันเขาขอโทษ มันคงมาแล้วแหละ เราคงไม่รอดแล้วแหละ หมดเวลาสนุกแล้วสิหมดเวลาสนุกแล้วสิหมดเวลาสนุกแล้วสิ อยู่ปะเนี่ยไม่อยู่แล้ว audio ก็พังอีก ไม่ต้องอะไรมาก <laughs> ไม่เห็นอะไรเลย หนูไม่เห็นอะไรอีกแล้ว นี่บูทออกแม่งเลยเหมือนไส้ จริงๆถ้ากดทีละอันถ้าเกิดมีสองในสามจะจะใช้เวลาเร็วกว่าแต่หมันไส้ คือมันเจอมา อะไรขนาดนั้นไม่รู้ <laughs> หนูไม่ไหวหนู reset เลย เอาเถอะตายก็ตาย ประเด็นคือผมหามันไม่เจอแค่นั้นแหละอยู่ไหนอะอยู่ไหนแล้ว เองต้องอยู่ในกล้องงั้นมึงมาแล้วเห็นอะไรแล้วเห็นแล้ว เห็นอะไรแล้วเห็นอะไรแล้ว อยู่นี่อยู่นี่ห้องนี้มา เห็นแล้วเห็นมันเดินมาแล้ว แล้วเราก็ดักให้มันอยู่ห้องนี้อย่างเดียวเหมือนเขาที่แล้วที่เราผ่านไปได้นะครับโอเคป่ะเดี๋ยวก็สัญญากัน เราจะผ่านไปด้วยกันนะ เองอยู่ห้องนี้นะไง เองจะไปไหนเองกลับมาก่อน กลับมาก่อน กลับมาดิ กลับมาดิ โอเคกลับมาแล้ว นี่แหละ step ที่ต้องจำเป็นที่ต้องใช้ถ้าเกิดมันไม่กลับมาเรียกอีกครั้งหนึ่ง เผื่อมันจะมีกลับใจกลับตัวกลับใจได้ รีบกลับมาเลยโอเคมาดูใหม่โอเคยังอยู่สับกล้องลงไม่ให้ Foxy โผล่มา วิดีโอ error ตอนนี้เลิศจริงๆโอกาสมึงดีมากเฮ้ยผมไม่รู้ว่ามันจะอยู่หรือไปด้วย ก็ซวยซ้ำสองคูณสองได้ดวงล้วนๆนะครับรอบนี้สับกล้องไปถ้าเกิดตายก็คือเราดวงภาพเมื่อกี้นี้นั่นไงโอเค มึงต้องมา audio พังสองรอบติดกันเลยเหรอ มันคงไม่รอดแล้วครับ คงจะไม่รอดแล้ว เฮ้ย ก็ ตีสี่อย่างนั้นก็ตีสี่วะมีโอกาสรอบหน้าน่าจะดีกว่านี้ คือดูมันพังสิผมกด audio ทีเดียวมันพังเลยคืออะไรครับ เอ็งใจร้ายมากอะเกมนี้มันใจร้ายมาก ความกลัวตอนนี้ผมไม่ค่อยมีแล้ว มีแต่ความเกรียนของตัวละครล้วนๆในตอนนี้เหมือนเดิมครับตอนนี้ผมบอกสูตรเดิม สับกล้องเปิดปิดเปิดปิดอย่างนี้ไปเรื่อยๆเสร็จแล้วพอมันเริ่มที่จะพัง audio เรียกมันมามันก็จะกลับไม่กลับมาแล้วก็ดักรอเลยยาวๆมี video error ช่างหัวมันสิครับกูจะกดอีกรอบหนึ่ง โอเค error แม่งหมดสองอย่างโอเคซ่อมสองอย่างซ่อมทีอย่างเร็วกว่าโอเคทีเร็วกว่า reboot อะ จากรอคาเมล่าเสียงจะซื่อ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 ก็ช่างหัวมัน เอา error กันหมดอ่ะเอาดีดีดีมาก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 ไม่มีอะไรจะเสีย <laughs> จริงๆเต็มที่เลยครับนอกจากเวลาผมในการเล่นเกมไปอีกนานแสนนาน พี่ทองไม่มาก็ดีมากโอเคพี่ทองอยู่นี่ดีมากระบุตรงพี่ทองได้แล้วสวัสดีสวัสดีสวัสดีครับ ลองกระตาเข้าไปสามชั่วโมงได้เดี๋ยวเดี๋ยวกด มายังกลับมากลับมานะ ขอให้เธอหลับฝันดี คืนนี้ไม่ต้องห่วงตรงนี้ฉันจะดูแลด้วยชีวิต ของฉันกลับมาตรงนี้เดี๋ยวนี้เลยนะ กลับมาเดี๋ยวนี้เลย มึงกลับมาตรงนี้เดี๋ยวนี้เลย อีกทีให้โอกาสอีกทีนึง กลับมา error เลย มึงกลับมาหรือยังไม่รู้ <laughs> ไม่รู้แต่อยู่ตรงนี้แน่นอนไม่ไปไหนแล้วไปไหนไม่ได้เพราะว่าถ้าเกิดไม่มีที่กดอื่นแล้ว มาตรงนี้ก็คือตรงนี้ ทีสี่แล้วเว้ย มึงกลับมาตรงนี้อยู่นี่เลยไม่ต้องไปไหน วิดีโอ error กามเหอะ จะรอดได้ยังไงวะ ผมนี่ปวดหัวเลย ต้องมีโอกาสสิจ้ะพี่ตายพี่ตายมานี่ไม่ต้องจ้องมองเขาอย่างนั้น ขอบคุณครับ นะ บันเทิงกันไหมครับทุกคนเห็นผมตายอย่างนี้ <laughs> นะ นะ จ้ะ double kill จ้ะเอาที่เธอสบายใจเลยจ้า มันต้องเป็นวิธีเล่นไหมวะ อุ้ย เจอกันอีกแล้วมอง พี่หมีด้วย พี่หมีห้ามอยู่นิ่งนะครับถ้าที่ผมสังเกตเห็นส่วนไอ้ไอ้บ้านนี่รีบไปซะจะได้ reset ระบบทีเนี่ย ระบบเจ๊งหมดแล้วเนี่ย เจ๊งกระบงหมดแล้วแล้วชัดเจนเสียงมันมาแล้วปีนเข้าท่อไหนวะ ปีนเองปีนเข้าท่อไหนวะ อ๋อท่อนี้โอเคขอบคุณมากที่บอก อ้าย โอ้โห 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 มันไม่มีอะไรจะเสีย มันเสียได้แค่นี้ เสียได้แค่สามอย่าง ไม่มีอะไรจะเสียแล้ว สักวันหนึ่ง มันต้องผ่านไปได้แน่นอน แต่ไม่รู้ว่าเป็น ชาตินี้หรือว่าชาติหน้า ฉันไม่มีทางรู้เลย ทำผิดอะไร ไม่ต้องทำร้ายกันอย่างนี้ด้วยผมไม่เข้าใจ ผมไม่เข้าใจ ผมไม่เข้าใจ เงียบ เงียบเงียบไปเลย โอ้โห ขอบคุณ จ้า ไม่เหลือความหลอนแล้วจริงๆเหลือแต่ ความละเหี่ยใจ เหนื่อยใจจริง เหนื่อยใจจริงๆงงจังเลยเพราะฉันนี่มัน โอ้ชีวิต เพราะชีวิตก็คือชีวิต เมื่อโดนแดกก็โดนแดกอยู่เหมือนเดิม มีแต่ผิดหวังไม่มีสุขสมแม้แต่นิดเดียว พัดให้มันเย็นสบายไม่ต้องไปไหนเลยอยู่ที่นี่แหละดีแล้วนะ มองตาเขาอย่างนั้นจะไปไหนออดิโอพังว่าแล้ว เป๊ะจริงๆสองครั้งพังสองครั้งพัง เป๊ะเลยอ่ะ ไม่ต้องให้ใครมาฟันธงอ่ะฟันธงเองเลยโอเคสวัสดียังอยู่ที่เดิมโอเคที่เดิม เป็นธรรมดาที่เธอโดดเดี่ยว ทำอะไรเหมือนเธอเดินอยู่คนเดียวเหน็ดเหนื่อยกับปัญหาไม่มีใครมาเข้าใจ เวลาที่ผ่านมาเธอเปิดหน้าแล้วก็โจรใส่หน้าข้าพเจ้าก็เลยไม่รู้ไง แค่หลับตาแล้วเปิดใจจะเจอเจอแล้วเจอฟ็อกซี่ที่เขาเป็นห่วงก็กอดเลย ฉันนี่ไงมันจะ ไม่รักเธอแล้วโอ้ย โอ้พี่เป็ดเอ้ย เดี๋ยวจะมาอีกนะ ให้ตายเถอะครับโอ้พี่เป็ดมาได้ยังไง ผมไม่ได้ทำอะไรพี่เป็ดเลยอะ ทำงี้ได้ไงพี่เป็ดเอ้ย ไก่อะไรก็ช่างอะไก่ ไก่เป็ดไก่หน้าเหมือนเป็ด ไก่นั่นแหละลูกลูกเจี๊ยบเหมือนอีเจี๊ยบเรียบตัวน่ะอีเป็ดกะละกินนี้ อือ คงไม่ผ่านในชาตินี้แล้ว มันอยู่นี่แล้ว ผมเห็นเมื่อกี้มันอยู่ในท่อแต่ผมปิดไม่ทันมันปีนเข้ามาข้างในเข้าไปเรื่อยๆ ป่านนี้คงอยู่ตรงนี้แล้วข้างหน้าเรา สรุปก็คือไม่ทันเหมือนเดิม ใครจะไปทันวะ แต่เครียด จ้า มาเดี๋ยมึงเข้ามาเลย ไม่มีอะไรจะเสีย บูปิ๊บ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  เข้ามาดิแล้วจริงก็มาเจอมาสู้กับปูปิ๊บของฉันสิมามาปิ้ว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 เลยปิ้ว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 เลย แอบมองเขาทำไมเขาเขินอายนะตัวเธอแอบมองเขาทำไมเขาเขินอายนะตัวเธอจะอากาศหายใจจะหายไปก็ช่างหัวปะไลเราจะบีบมันต่อไปด้วยใจอันร่าเริง มาเข้ามาสิเข้ามาสิเจจ้าเจพี่ทองพี่หนูพี่อะไรก็ช่างมันไปนั่นแหละเยี่ยมจบเกมครับ ผมจะผ่านได้เมื่อไหร่ มีใครตอบผมได้หรือไม่ ผมเล่นมาประมาณชั่วโมงหนึ่งแล้ว มันยังไม่ผ่าน ฆ่าคนเลยเถอะ มึงฆ่าคนเลยเถอะมึงไม่ฆ่ามันละ มาได้มา มึงจะรออะไรรอให้กูปิดเปิดปิดเดี๋ยวกว่านี้เหรอเนี่ยเปิดปิดเปิดปิดแล้วเนี่ยเมื่อกี้มึงแวบมาทางขวาเห็นแล้วเนี่ยมึงไม่โผล่มาหลอกล่ะ ถึงผมมาหลอกช้านะแล้วก็ผมดีใจว่าจะมีโอกาสที่มันจะติดบั๊กในเกมนี้ได้ซึ่งมันไม่คงไม่มีหรอกไม่มีทาง ปีนท่อปีนท่อปีนท่อ ท่อไหนวะ ตีห้านะเว้ยอย่าเพิ่งมานะเว้ยเฮ้ย ขอโอกาสสักแป๊บนึงเหอะนะ ผมขอร้อง ขอร้องอ่ะ จะเอาเพลงอะไรก็บอกมา มาไฟก็ไฟวะ อ่ะ ตีห้าวันนี้ผ่านไปได้นานที่สุดเท่าที่ผมเคยผ่านมาแล้ว ผมว่าน่าจะไหวอ่ะ พี่หมีอย่าเพิ่งมาก็พอ พี่หมีมารีบสับเลยนะ ใจเย็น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  มองตาไว้ อ้า ดีใจสุดยอดของโคตรสุดยอดของโคตรของโคตรของโคตรสุดยอด ก็กูจะผ่านไปประมาณชั่วโมงครึ่งอะ อ้าวตัวอะไรวะ โอ้พับเพชรเลยเหรอ กว่าผมจะผ่านแบบตัวอะไรไม่รู้ ชั่วโมงครึ่งได้มั้ง เฮ้ยรอเด้อ ไม่ไหวแล้ว ได้ข่าวนะครับเกมนี้มีทั้ง good และ bad ending ซึ่งผมไม่คิดว่าผมจะเล่นทั้งสองแบบได้ผมเล่นแค่แบบเดียวพอได้ไหม ผมไม่ไหวแล้วจริงๆมันเยอะไป วันผมจะผ่านคืนที่ห้าได้ นานมากจริงๆแล้วลุ้นมากมันจ้องจ้องนั่งยืนจ้องหน้าไอ้ ทองบ้าเนี่ย ไม่มี น้ำตาจีไหลอะ โอเคตรงนี้มีแต่เดินวนดูนะครับเผื่อจะมีของซ่อนอยู่ ผมเชื่อว่าผมมีทางได้ good end นะผมพลาดหลายอย่างไป ในคืนที่สามคืนที่สี่ที่มันบอกมีคนมีบอกมีที่เกมลับซ่อนอยู่ เห็นแล้วแหละไอ้คัพเค้กนั่นน่ะแต่ไม่ทัน ไม่รู้กดได้ตอนนี้เข้าได้เฉย คืออะไร กดได้ปะเนี่ยตอนนี้เข้าได้ด้วยตอนแรกเข้าไม่ได้นี่นา มีหัวพี่เป็ดด้วย พี่ตายพี่เป็ดพี่ไก่พี่อะไรก็ช่าง อ่ะค้าง ติดอะไรวะ ติดโต๊ะเฉย คงไม่เกี่ยว ติดโต๊ะอีก โต๊ะแม่งพิกเซลใหญ่มาก มีทางลับซ่อนอยู่ไหม ไม่มีหรอก ใส่ใจ ไปดีกว่า อ่ะ เราจะเดินไป สู่จุดจบของเราเช่นเดิม เช่นที่ผ่านมา จะเป็นยังไงก็ต้องติดตามชมกันนะครับ มา ซิว่าจะจบยังไงนะ เศษซากต่างๆนานามากมาย แล้วก็คงหนีไม่ได้เช่นเดิมเช่นเคย เราต้องเดินทางไปรับกรรมที่อยู่เบื้องหน้าข้างบน มันก็จะ error เหมือนเดิมใช่หรือไม่ ไม่ error โอ้เฮ้ย เยอะเลย what the hell คืออะไรเดี๋ยวเดี๋ยวนะ เหมือนว่าเพอเอเอ สีม่วงจะทำทำร้ายพี่ทองของเรานะครับ ไปมันไป แบบที่มันเป็น ไม่อาจจะเก็บอีกต่อไป ไปมันไปเถอะนี่อุ้ยอุ้ยอะไรวะ ทำอะไรวะเดี๋ยวนะ สู้ยังไง เราต้องสู้ปะ คือเราไม่รู้ว่าสู้ยังไง เราเจอพี่ม่วงเดินไปเดินมา ทำท่าเหมือนกลัวเรา แล้วก็วิ่งหนีวิ่งไปวิ่งหนีไปวิ่งหนีมา คืออะไรเดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมผมเองเนี่ยตัวเธอ จะไปไหนเด้อ What the อ้าวโดนแดกอ้าวเข้าเข้าชุดเฉย เอ๊ะ อ้าวพี่ม่วงเข้าชุดทองเฉย อุ้ยอ้าวตายเฉย อ้าวอะไรเนี่ย อ้าวตาย เอาเงือบ เอานั่งยองๆเอาผลขี้เอาเมนมาเอาหายเฉย เอาตุ๊กตาหายตุ๊กตาห้าตัวหายแล้วก็ดับไป อุ้ย bad ending ไม่ จบยังไม่ดีแล้วซากทั้งห้าก็ได้หลับอย่าง ไม่เป็นสุขชั่วกาลนานเทิน Nightmare Extra ไว้ก่อนเถอะฝันร้ายพอแล้วผมเจอฝันร้ายมากพอแล้ว ไว้คราวหน้าครับ มีดาวเดียวโอเคจะจะจะเล่นต่อไหมหรือจะเริ่มใหม่หรือจะยังไง ขอผมทำใจสัก ชาติหนึ่ง <laughs> นะโอเคสำหรับ Five Nights at Freddy's part นี้ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับ ไปก่อนกันเลยครับ See you next time ไปละบ๊ายบาย จับมือทุกคนไว้แล้วไปด้วยกัน นะ ตามสแกนนะครับช็อตที่น่ากลัวน่ากลัวของแต่ละตัวละครมา say hi ด้วยกันไหม อาปากเห็นฟันขาวเลยใช่ไหมล่ะเต็มหน้าเต็มตาเลยใช่ไหมล่ะยิ้มสวยใช่ไหมล่ะนี่เต็มหน้าเลยใช่ไหมล่ะ